โอเคครับแล้วก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมจุดอื่นของตัวรถรุ่นนี้นะครับแน่นอนครับมีสิ่งดีๆแล้วก็มี option ที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจมากสำหรับรุ่นนี้บอกเลยนะครับเรา X3 เนี่ยตอนที่ รถไม่มีช่วงหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้รถกลับมาแล้วบอกเลยว่ารถกลับมาแล้วแอบกระซิบก็ได้รถกลับมาแล้ว นะครับคือถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเล็ง X3 อยู่นะครับก็รีบกันเลยนะฮะสำหรับ X3 รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมวันนี้จะฉุกละหุกนิดนึงครับเพราะว่าผมเป็นคนจับกล้องเองจัดเองถ่ายเองทำทุกอย่างเพราะว่านี่นะฮะคนอื่นกลับกันหมดแล้วฮะเป็นช่วงเวลาทำงานของผมครับตอนนี้หลังจากที่เขาเลิกงานกันแล้วนี่นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมรถ X3 รุ่นนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างเอาแบบละเอียดกันเลยนะฝนตกแล้วด้วยจะกลับบ้านยังไงไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับสำหรับรถ X3 คันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูล้อเขาก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับล้อเขาเองนะครับก็จะเป็นล้อแบบ double spoke นะครับขนาด 245/50 R19 นะครับยางที่ให้มาก็จะเป็นยาง run flat นะครับดูลักษณะของยางนะฮะก็จะเป็น run flat แบบนี้นะครับข้อดีของยาง run flat นะครับเวลาสูญเสียลมยางก็ยังสามารถวิ่งต่อได้นะตัวนี้นะครับเวลาที่ ยางแตกนะครับเราก็สามารถที่จะควบคุมรถเข้าข้างทางได้ง่ายนะครับรวมถึงลักษณะของความแข็งแรงของโครงสร้างยางนะฮะ run flat เนี่ย นะครับเป็นยางที่ค่อนข้าง safety มากเลยทีเดียวนะครับและนี่ฮะโลโก้ M นะครับสวยงามจะ ติดอยู่ตรงด้านข้างของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมตัวรถคันนี้ก่อนนะฮะสีดำ Black Sapphire สวยๆเบาะข้างในเป็นแบบคอนยักนะฮะ เนี่ยครับราวหลังคาเป็นแบบสีดำ แล้วเวลาที่ เรามีกุญแจที่ตัวนะฮะ เราก็สามารถใช้มือสอดเปิดปิดนะครับที่ตัวรถตรงนี้ได้เวลาที่เราจะล็อกนะฮะแตะที่ขีดตรงนี้ครับนะฮะจะมีขีดตรงนี้นะครับเราก็แตะปุ๊บเข้าไป รถก็จะล็อกนะครับกระจกก็จะพับนะครับเวลาที่เราจะเข้ารถเราก็ใช้มือสอดปั๊บตรงนี้ รถก็จะปลดล็อกทั้งหมดให้กับเรานะฮะ เดี๋ยวเรามาชมรอบรถกันต่อครับ นี่ฮะ สำหรับไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ L shape นะฮะแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟท้ายแบบใหม่ของ รถยนต์ตระกูล X นะครับ ก็จะออกแบบมาเป็นแบบไฟ LED นี่ฮะสวยงามมากนะครับ เป็นแบบ 3 มิตินะครับ LED ส่องสว่าง ข้อดีของหลอด LED มีอะไรบ้าง 1. นะครับ หลอด LED เนี่ยครับก็จะให้ แสงที่ส่องสว่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วอายุของการใช้งานค่อนข้างสูงและยาวนานนะครับ รวมถึงการ ติดของตัวหลอด LED เนี่ยแสงค่อนข้างนวลครับ ไม่แสงแสบตานะฮะแสงจะนวลนะครับ เวลาที่คนขับตามหลังเราเนี่ยเขาจะไม่แสบตานะครับ แล้วก็ขับได้สบายมากขึ้นนะครับ ป้องกันไว้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านท้าย นี่ฮะ เปิดประตูขึ้นมาฟ้าบเนี่ยฮะ ว้าวนะฮะช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ค่อนข้างที่กว้างมากนะครับ รวมถึงการพับเบาะนะฮะเวลาที่เราพับเบาะครับ เรากดตรงนี้ฮะด้านข้าง ปึ๊บกดสลักนู่นลงไปเลยฮะ เนี่ยครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับ แต่สำหรับสัมภาระจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่เราไม่พับเบาะครับ มันก็กว้างอยู่แล้วนะ ถ้าพูดถึงนะ แต่ถ้าพับเข้าไปแล้วนี่โอ้โหครึ่งคันเลยนะฮะเนี่ยครับ สามารถเก็บของชิ้นที่มีความสูงแล้วก็มีความยาวได้นะครับ ยาวเข้าไปถึงนู่นเลยฮะเนี่ยคือเข้าไปในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นม่านนะครับ เวลาที่เราใช้ม่านเราก็ดึงเข้ามาแบบนี้ฮะดึงเข้ามาแล้วก็มาล็อกไว้ เพราะมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างตรงนี้ นะครับ อันนี้คือตัวล็อกด้านข้าง นะครับ ซึ่ง ใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยมีไฟ เขาจะมีไฟส่องให้ กลัวเราเกี่ยวไม่ถูกไง นะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้ตัวเกี่ยวตัวนี้เกี่ยวเข้าไปได้เลยเนาะ โอ้ใช้งานสะดวกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ม่านล่ะ ถอดได้ไหมหลาย ๆ คนถามถอดได้ครับ ดึงสลักตรงนี้ออกนะฮะแล้วก็ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถอดม่านเก็บไว้แล้วครับเราพอเราถอดได้เสร็จปุ๊บเราก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ฮะด้านล่าง ซึ่งมันจะเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งจะบอกก่อนนะครับว่ารถ BM รุ่นนี้นะฮะหรือว่าอาจจะทุกรุ่นเลยก็ได้นะครับ ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับ เพราะว่ายางที่ให้ไปเนี่ยครับคือเป็นยางรันแฟตนะครับ คุณลักษณะพิเศษเขาก็คือความแข็งแรงอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยครับเราก็เอาเก็บไว้ด้านล่างเนาะแล้วรางตัวนี้ก็จะเป็นรางล็อกของ เวลาที่เราเก็บของที่มันสามารถกลิ้งได้เนี่ย เราก็หาเชือกมาคล้องล็อกกันไว้นะครับ โอ้แล้วก็เนี่ยฮะที่เสียบไฟ 12 โวลต์ก็จะมีให้ตรงนี้ด้วยจากที่นั่งด้านหลัง นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างพร้อมนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน นะครับ เนี่ยฮะ ล็อกเราก็ กด ตรงนี้นะครับ ถ่ายคนเดียวก็จะแบบนี้ฮะจะถ่ายแบบเรียวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ตรงนี้ นะครับ กล้องมองหลังเนี่ย เวลาที่เราถอยหลังใส่เกียร์ถอยปุ๊บกล้องเขาก็จะทำงานเลยอัตโนมัตินะครับ หลาย ๆ ท่านเขาก็ถามกันนะฮะว่าท่อของ X3 X3 นี่เป็นท่อจริงตัวเดียวหรือว่าท่อจริงทั้งคู่ นะครับ เป็นท่อคู่ครับ แล้วก็เป็นท่อจริงทั้งคู่ด้วย นะครับ ก็คือ ควันออกครับ ทั้งคู่นะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะ เราจะให้มอง ไกลๆนิดนึงนะครับ โอ้โห เด่นสวยงามครับนะฮะ X3 ชุดแต่งที่ให้มากับรถคันนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง M Sport นะครับ ก็จะมี ขอบคิ้วกระจกสีดำนะครับ โลโก้ M Sport ที่อยู่ตรงแก้มนะครับ รวมถึง rack หลังคาที่เป็นสีดำล้อแม็กลาย M Sport ขนาด 19 นิ้วนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน จะอยู่ทางด้านคนขับนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ถ้าจะเติมก็คือแนะนำให้เติมเป็น B7 นะฮะ เดี๋ยวผมให้ชมด้านในต่อเนี่ยฮะ เมื่อกี้ผมเพิ่งพับเบาะลงมานะครับ ลายด้านในก็จะเป็นอลูมิเนียมเฮกซากอนนะครับ ส่วนในขอบลายตรงนี้นะฮะจริงๆก็จะมีไฟ ambient light ติดอยู่ด้วยนะครับ และในส่วนของ ambient light ทำงานละตอนนี้ ปรับอยู่เป็นสีส้มเห็นไหมฮะนี่ฮะ ambient light ไฟ ambient light เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ตรงแผงประตูตรงนี้ฮะก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมต่างๆนะครับ รวมถึง เนี่ยฮะ Memory Seat ก็จะอยู่ตรง แผงประตูฝั่งคนขับเหมือนกัน นะครับโลโก้ X ครับเนี่ยฮะผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถตระกูล X นะครับ รวมถึง แผง control ไฟจะอยู่ตรงนี้นะฮะไฟหน้า นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ M Sport นะครับเป็นแบบ M Sport นะครับเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ พร้อมกับ Paddle Shift Control ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ โหมด Cruise Control นะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับโลโก้ M ที่ติดตั้งอยู่ตรงพวงมาลัย นะครับ รวมถึงตัวเบาะนะฮะ เบาะเนี่ยนะครับก็จะเป็นเบาะแนวแบบ bucket seat นะครับ สีคอนยักสวยนะ สวยสวยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยืดปลายเบาะตัวนี้ได้เวลาที่เราขับทางไกลนะครับ เราก็เอาไว้รองน่องแล้วกันนะครับ เอาไว้ขับทางไกล นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ control เบาะนะครับ ก็จะมีการปรับ เอนนะครับ เนี่ยฮะ เอนซ้ายเอนขวา ปรับลงนะครับ ปรับปีกที่อยู่ด้านข้างตัวนี้นะฮะแล้วก็ lumbar support นะครับ lumbar อยู่ตรงนี้นะฮะ มาดูโหมดการขับขี่กันบ้าง มาเต็มฮะโหมดการขับขี่เกียร์เป็นแบบDual Clutch นะครับ เกียร์คลัตช์คู่นะครับ8 speed นะครับ รวมถึง โหมดการขับขี่ก็จะมี Sport Comfort และ Eco Pro นะครับ โหมดการถอยจอดอัจฉริยะมีนะฮะหน้าจอเป็นแบบหน้าจอไซส์ 10.25 นิ้ว แสดงผลข้อมูลเป็นภาษาไทย ID7 นะครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็น display screen นี่ก็จะเป็นภาษาไทยด้วยเหมือนกันนะฮะ เนี่ยฮะ สวยงามมากปุ่มสตาร์ทก็อยู่ตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งครับ นี่เลยไม่พูดไม่ได้เลยนะฮะซันรูฟโอ้โห เป็น panoramic sunroof นะครับ เป็นซันรูฟที่มีขนาดกว้างนะครับ รับแสงเต็มบาน 100%แต่รับลมครึ่งบานนะครับ อาจจะเรียกว่า 30-70 ก็ได้นะครับ ปุ่ม SOS นะครับ ภายในค่อนข้างสวยงามครับ
Yeah. <laughs> MD, JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look. I told shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only getting jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long, night. Yeah. MD, JPB. You already know, baby.